Kick.
เอาสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube อันเป็นที่รักทุกคน ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผอ.พจน์ แม็คโครแอนด์บัสซิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์ให้ในเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่กับ อดีตเจ้านีโม หรือว่าทีมงาน ลูกเขยไม่ใหญ่ไทย นะครับ กับเสียโจ้ พาเพลิน พอดี ผมผ่านมาครับ ก็เลยเห็นก็เลยแวะครับพอดีผมทำงานเสร็จ จากที่ลำน้ำชี เป็นเส้นผ่านเส้นทางผ่านนะครับ เข้าเมือง ก็เลยเห็นทีมงานเขากำลังเคลียร์ลิงครับ ทีมงาน เสียโจ้ ทีมงานลูกเขยแม่ใหญ่ไทยไม่ใหญ่ขี้เหนียวเป็นว่า มาดูครับมาดูนีโมยังฟิตฟาดฟิตฟาดเหมือนเดิมครับ กับการเคลียร์ลิง เศษปูน นะครับ โอ้เมื่อกี้นี่ช็อตเด็ดนะพี่น้องนะแต่ว่าผมถ่ายไม่ทัน เสาปูนครับเต็มกระบะเสียโจ้เลย เศษปูนไหมพี่น้อง ผมว่าโอ้กระบะ เกือบฉีก เสียต้นตอนนี้ได้ข่าวว่าเท ไม่ออกครับ ไม่ได้เปิดฝาท้าย งานเคลียร์ลิงครับก็จะออก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียต้นมาแล้วพุ่นครับ เสียต้นมาแล้ว เอา คิดหอดนีโมคิดหอดว่าครับผู้ใดคิดหอดนีโม ยังทำงานได้ คล่องแคล่วครับฟิตฟัดฟิตฟัด น่าอีกไม่กี่เที่ยวก็คงจะหมดนะครับ อืม เที่ยวนี้ก็คงหมดครับเสียต้นไปแล้วครับ เข้าบ้านแล้ว ห้าโมงกว่าแล้วครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ โอ้โห จัดเต็มครับรถเสียโจ้เนี่ย อึบอึบอึบ ความระมัดระวังนะครับ หมดครับหมด เศษปูนหน้างานก็จะออกมารูปลักษณ์ มันเป็นอีหยังครับหม้องนี้ บ้านเก่าหรือจั่งใด เศษปูนหมดแล้วนะครับเหลือเศษไม้ครับ เหลือเศษไม้ โอ้นู่นเยอะแยะเลยพี่น้องคุณ ป่าไม้ โอ้ ครับ นีโม ดูนีโมทำงาน อดีตอดีตนีโม ไม่รู้ว่าใครขับนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรคนขับ ติดทางเลยครับ ในเมือง ไงง่อง น่า จบครับวันนี้จบงาน พรุ่งนี้เริ่มใหม่ครับ เป็นงานเคลียร์ลิง เคลียร์ลิงป่า อืม โอ้ เออเออเออ โอ้ตรงนี้เป็นป่า เอ๊ะทีผู้ใดหนอพี่น้องกว้างเติบเด้อทีตรงนี้ ครับยาวนะครับยาวที่เจ็กทางไหนบุ โอ้ต้นนี้ก็บ่ออกโลดนี่จงไว้หยังนี่ เอาออกน่าจะโล่งเลย มันมีห้องน้ำหรือว่าเก็บไว้แต่บังห้องน้ำ สงสัยนะแต่บังห้องน้ำ อืม เป็นสิ โอ้ย พรุ่งนี้อีกทั้งวันนะครับ จะเสร็จไหมนี่ สูสี นะครับ ไม่เยอะ อุจุไอจะ กองกองกองแล้วครับ ตักใส่ตักใส่รถ แต่ต้อง ตักเป็นหน้าเป็นหน้าไป ให้รถถอยเข้าไปได้ นะครับไป พี่น้องพาไปสัมผัสคนขับไมโครกันนะเป็นไผมาจากไส นีโม่ยัง เพียวพาวเหมือนเดิมนะ อืม สติกเกอร์ก็ยังอยู่ทุกที่ เอามาแต่ผมแต่ผม ติดเองบ่นี่ นี่อ้อมข้างอ้อมเอวน้ำถอแก่ ตะกี้ลง สมัยลงใน หน้าโคบอน หน้าโคบอนติด ติดน้ำถอแก่ไงสวัสดีครับผม นั่น ปาดขวดเอา กินบ่ ใส่เลย น้ำซ่า แก่ไหม งานหลายวะ พอได้อะติ ขับดีป่ะนี่โม ไว้ดีป่ะ แอร์ก็เย็นติ มาแล้วมาแล้วเสียโจมาแล้ว มันสู่แดดดีเนาะ มันบ่อืดบ่นี่ แอร์ก็เย็นติ <laughs> แอร์เย็นบ่ รอไปรอไป ดีเด้พี่น้องนิโม ผมชอบเอ่อชอบนิโมนี่ คือ บูมอาร์มยาวครับได้เปรียบ มันได้สัดส่วนไหมครับ มันงาม มันถ้าทำสีใหม่นี่โอ้โห เขียวเลยเอา นี่ยังนี่ถอดได้ยังนี่ เสียงเงียบกิ๊บนีโม่นี่ เสียงนี่แห้งดีพี่น้อง บูมอาร์มพิเศษเวลาขุดสาขุดนี่ก็ได้ดีครับ มันจังหวะสวยก็งาม เนาะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ โอ้แอร์นี่เย็นดี เย็นดีดีแอร์ ฮะ สวยงาม พ่อเตรียมมาเนี่ย เอาไปจอดใส่รถ สังคมพกหน้ากากว่าอยากว่าน้ำดอก
ใส่หน้ากากเขากัน
<laughs> สังคมโควิดครับช่วงนี้
อย่าเพิ่งลงเด้อ ไอ้มันสิบสี่มือก่อนค่อยลง
เต้
แต่มันกักโตก่อนสิบสี่มือ
<laughs> เอาโอเคได้คือกัน เอาครับได้เวลาครับพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ พ่อพี่น้องได้ชม นีโม แวะเวียนมาหาเยี่ยมยามถามข้าวถามไทยกันครับ อยู่ไหนก็ หากันได้เหมือนเดิมครับ เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าครับ ครับเสียโจ้บ่ได้ยากครับ พบปะพูดคุยกัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอโอกาส สิจบคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องโอกาสหน้าพ้อกันไหมเจอกันไหมครับ กับงานเคลียร์ลิงป่าของเสียโจ้
ไอ้ ผมประตูนะ
เป็นยังกับประตูเอาเสียต้นคือกลับมาป่ะนี่
เบียร์
ฮะ ซื้อเบียร์เตี๋ย เอาไปยังประตู
ตัวเปิดมาได้
โอ้ยสูตรได้อีก
ไปคืนเขา
รถสวยๆหล่อๆ
ไป
อีหยังซึม อีหยังซึม
ไอ้คือมันตั้งทำไง
อีหยังซึม
ไหนเออ
ซึมก็เปลี่ยนตัว มันคือซึมแห้งแทน
อันนี้แอร์
โอเต
ไอ้น้องคุณตั้ง
<laughs> มันซึมใส มันซึมมันหัวมันเฮ้ยมันซึมอิหยังกัน
อัดออกช่วงนี้มันอัดออก
เห็นหมองซึมบ่ปะนี่
ไอ้ออก เนี่ยขายออกเยอะอันออกเลย
มันเป็นน็อตประกับเตี่ย
แม่นมันขายออก
โอลิงมันนี่บ่ขันซุ่มน็อตประกับโอลิงมันเสียเด้ โอลิงมันหมดอายุ มีอะเนาะ มีโอลิงเปิดฝาข้างที่ล่ะ เปิดบ่เปิดบ้างกันนะ
อันนี้อันนี้กับเปลี่ยนไหมเนี่ยเปลี่ยนมือนั่นเมื่อวาน
สายเนี่ย แม่นอยู่เตะ
ก็คือเนี่ย ไปเปลี่ยนอันนั้นไม่ออก วานไม่
ขันมูสายมันนี่มันก็บ่มีดอกโอลิงขันว่ามันเป็นประกับมันจังมีโอลิง แต่ว่าสายมันนี่มันต้องอัน ให้สายมันตรงอีหลี ขันหัวข้างใดข้างหนึงให้มันตรงก่อน แล้วอีกข้างหนึงก็คอยจับมันตรงๆมันยังสิอยู่ ขันว่ามันมันบ่สนิทมันก็สิหัวซึมอยู่จังซี่ล่ะ
เขาขึ้นแล้ว
อ่า
ดึงออกมาได้
เดี๋ยว เออ
มันเสียเข้า
มันฮอดอายุมันก็นี่ล่ะ
นี่มันใจยังไงเนี่ย
สาย สายมาหากองในกองดักปั๊ม
ภาษาจะรู้ใช่ไหม
ลายเอียกบ่ มันมีลายเอียกไหม บ่รู้เพื่อน ตอบบ่ได้ ว่างๆก็ไล่เปลี่ยนตัว ล่างดีๆก็ไล่เปลี่ยน
มือว่างเลย
หน้าฝนเด้ ล่างอัดฉีดดีๆ ขันมันนั่นสายมันนั่นบ่มีแหงมีแตกก็ ขันออกมาแล้วย่ำมันเข้าไปไหม ขันเส้นเก่าก็ยังนี่
ผมจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เอาจบคลิปให้ยาบาลนะ บายบายกันนะ บายบายกันนะ
โอ้เบ็ด
<laughs> เอาจบคลิปไปแน่ <laughs>
ฝากติดตามช่องผอ.พจน์แมคโครซิ่งด้วยนะครับ แอนบัสซิ่ง
เออ
ไปตามทีมงานยายขี้เหนียวด้วยนะครับ
ไว้อีกทีมงานนั่นแม่ ทีมงานอย่างที่ไอ้ตั้งให้อะ เอา <laughs> เร็ว
ทีมงานเขยใหญ่ครับ <laughs> ยันหลุดเลย
เอาโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย